สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดนั้น การเคลื่อนไหวของคุณอัจฉริยะ อัจฉริยะนั้นได้มีการพูดถึง เรื่องคดีที่บ้านกกอก โดยได้มีการโพสต์คลิปผ่านช่อง YouTube ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง อัจฉริยะก็ได้มีการพูดถึงทนายแก่ๆท่านหนึ่ง เป็นคนที่ว่างงานและไม่มีงานทำและได้มีการออกมาพูดถึง เรื่องของคดีบุกรุกป่าสงวน โดยอัจฉริยะนั้นได้มีการบอกว่า คดีบุกรุกป่าสงวนนั้น อัจฉริยะเองก็ได้มีการขอโอนคดี จากสถานีตำรวจภูธรกกตูม มายังกองบังคับการปราบปราม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือบกปทสนั่นเอง โดยสาเหตุที่ได้มีการโอน ทางด้านของคดีนี้ ก็เพราะว่าคิดว่าทางด้านของสถานีตำรวจภูธรกกตูม คงไม่มีพนักงานสอบสวน ที่เพียงพอและมีความเชี่ยวชาญ เรื่องของคดีบุกรุกป่าสงวน เลยได้มีการร้องขอคดี มาที่ปทส และก็ได้มีการทยอยออกหมายเรียก ตามคลิปวิดีโอภาพและเสียง ที่มีความชัดเจนว่า มีการร่วมกันบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า แต่ก็มีทนายแก่ๆและชราคนหนึ่ง ได้มีการออกมาโวยวายว่าการที่มีการโอนคดี จากสถานีตำรวจภูธรกกตูม มาที่ปทสนั้น ไม่ถูกต้อง อัจฉริยะก็ได้ออกมาฉะแหลกถึงทนายท่านนี้ และอีกเรื่องหนึ่งนั้น ทางด้านอัจฉริยะ ก็ได้พูดถึง จักรี ในขณะนี้ทางด้านพนักงานอัยการนั้น ได้มีหนังสือถึงอัจฉริยะ ว่าทางเจ้าพนักงานอัยการ ได้มีการสั่งฟ้อง ขอให้อัจฉริยะนั้นเรียกค่าสินไหมทดแทน ท่านผู้ชมคะ เราไปรับฟังคลิปคุณอัจฉริยะกันนะคะ เรื่องที่บุกรุกป่าสงวน
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ วันนี้วันจักรีนะครับ ซึ่ง เป็นวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็มีเรื่องมาพูดคุยกันเกี่ยวกับบ้านกกอกนิดนึงนะครับ เรื่องที่มีทนายนะครับ แก่ชราคนหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นทนายที่ ไม่มีงานทำนะครับว่างงาน นะออกมาพูดถึงเรื่องของ คดีบุกรุกป่าสงวนนะครับผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับคนไทยทั้งประเทศว่า คดีบุกรุกป่าสงวนนะครับเป็นคดีที่ทางผมเนี่ยเป็นคนขอโอนคดีจากนะครับสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหารมายังกองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปตส ที่กรุงเทพมหานครนะครับด้วยเหตุว่า คดีนี้นะครับทางสภ.กกตูมนะครับไม่มีพนักงานสอบสวนที่เพียงพอแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของคดีบุกรุกป่าสงวนจึงได้มีการร้องขอมีการโอนคดีมาที่ปตสนะครับแล้วก็ในขณะนี้ก็เริ่มมีการทยอยออกหมายเรียกนะครับตามคลิปวิดีโอนะครับภาพและเสียงที่ปรากฏหลักฐานอย่างชัดเจนว่าร่วมกับนายชัยพลบุกรุกป่าสงวนในการตัดไม้นะครับทำลายป่านะครับแต่มีทนาย นะครับแก่ชราคนหนึ่งเนี่ยออกมาโวยวายว่าการที่มีการโอนคดีจากนะครับสภ.กกตูมมาปตสเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอันนั้นเป็นเรื่องของคุณคุณจะคิดยังไงก็ช่างผมเห็นคุณเลอะเทอะมาโดยตลอดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าว่างงานมากนะครับก็ไปเป็นทนายอาสาตามศาลต่างๆจะดีกว่าอย่ามา เล่น YouTube หรือออก Facebook นะครับไร้สาระกฎหมายระบุไว้เลยว่าแม้กระทั่งคุณตัดไม้ต้นเดียวมันก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณนะครับทำผิดกฎหมายโดยการแทงคนเนี่ยคุณจะแทงครั้งเดียวหรือแทงหลายครั้งเนี่ยนะครับแทงครั้งเดียวแล้วตายกับแทงหลายครั้งแล้วตายโทษมันก็คือเท่ากันข้อหาก็ข้อหาเดียวกันดังนั้น อยากจะบอกว่าถ้าไม่มีงานการทำอย่าพูดดีกว่านะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยเสื่อมค่าลงทุกวันและทำให้คุณเนี่ยไม่มีราคานะครับในวงการนักกฎหมายนะครับ การกระทำผิดกฎหมายก็ต้องยึดตัวหลักกฎหมายเป็นทนายความนะครับต้องยึดตัวหลักกฎหมายไม่ใช่พูดเอาแต่นะครับความบันเทิงหรือความต้องการเรตติ้งนะครับถ้าไม่มีงานการทำก็ไปเป็นทนายอาสาจะมีประโยชน์ต่อประชาชนดีกว่านะครับวันนี้จึงถือโอกาสมาพูดคุยนะครับเรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าการโอนคดีนะครับไม่สามารถโอนกลับคืนได้นะครับเพราะว่าคดีเนี่ยมีการโอนมาแล้วนะครับโดยคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับซึ่งนะครับ โอนคดีมาให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วก็มีการออกหมายเรียกนะครับผู้ถูกกล่าวหาทยอยมานะครับที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปตสนะครับตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นมานะครับคดีนี้นะครับ เอาตามพยานหลักฐานที่มีคลิปภาพและเสียงนะครับไม่ใช่ทำโดยนะครับกลั่นแกล้งกันและที่สำคัญคือเรามีพยานที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่ในเหตุการณ์มาเป็นพยานนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีกรมป่าไม้เป็นผู้เสียหายนะครับทางผมเองก็เป็นพยานแล้วก็ยังมีนะครับอมรินทร์ทีวีนะครับที่เป็นนักข่าวก็มาเป็นพยานและรวมทั้งช่องไทยรัฐนะครับทีวีก็เป็นพยานนะครับที่มีการระบุถึงตัวบุคคลที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีภาพและเสียงนะครับออกมาปรากฏตามนะครับพี่น้องประชาชนที่เห็นทางยูทูบเบอร์นะครับที่มีการถ่ายทอดสดนะครับในการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่านะครับดังนั้นคดีนี้นะครับปตสทำตาม กรอบกฎหมายแล้วก็ทำตามอำนาจหน้าที่ดังนั้นทนายแก่ชราก็อยู่เฉยๆจะดีกว่านะครับเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของนะครับจักรีในขณะนี้เนี่ยทางพนักงานอัยการได้มีหนังสือถึงผมนะครับว่า คดีของนายจักรีนะครับพนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องนะครับแล้วก็ขอให้ผมเนี่ยเรียกค่าสินไหมทดแทนเราก็จะยื่นให้กับทนายความนะครับไปเรียกค่าสินไหมทดแทนในวันที่มีการนัดพร้อมนะครับหรือนัด ตรวจพยานหลักฐานก็จะยื่นหลักฐานในการเรียกค่าสินไหมทดแทนนายจักรีจำนวนเงินทั้งสิ้นหนึ่งล้านบาทนะครับเพิ่มจากห้าแสนเป็นหนึ่งล้านบาทเพื่อไม่ให้บุคคลคนนี้เนี่ยครับไปกระทำผิดต่อบุคคลอื่นแล้วก็อาศัย ความอ้อนนะครับในการขอโทษขอขมายืนยันนะครับว่าโหดอำมหิตดังนั้นเนี่ยจึง จะเรียกเงินนะครับค่าสินไหมที่เสียหายจำนวนหนึ่งล้านบาทกับนายจักรีในวันที่มีการนัดพร้อมนะครับตรวจพยานหลักฐานซึ่งจะมีทนายความของผมเป็นโจทก์ร่วมในการเรียกค่าสินไหมทดแทนดังนั้นจึงแจ้งมาให้พี่น้องประชาชนทราบโดยทั่วกันนะครับและที่สำคัญนะครับ ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ อย่างช้านะครับไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับจะมีคดีของกองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคอีกหนึ่งคดีที่เราได้มีการกล่าวโทษไว้แล้วในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ความผิดตามมาตรา สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด นะครับทางตามพรบอาหารนะครับ ที่ผมได้แจ้งความมาที่กองบังคับการปราบปรามคุ้มครองโรคเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณานะครับ สินค้ายี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งจะมีหมายเรียกนะครับ แจ้งไปยังตัวนายชัยพลกับพวกนะครับอีกคดีหนึ่งดังนั้น พี่น้องประชาชนก็รอนะครับว่าทางปคบจะมีหมายเรียกนะครับ บุคคลทั้งสองนะครับที่มีการกล่าวโทษไปแล้วนะครับเมื่อไหร่นะครับแต่ยืนยันว่าทุกอย่างทำไปตามตัวบทกฎหมายแล้วก็ ไม่มีการกลั่นแกล้งกันดังนั้นจึงแจ้งความคืบหน้ามาให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ในขณะนี้นะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าทางชมรมกันไม่มี Facebook นะครับอีกต่อไปมีเฉพาะช่องทาง YouTube ช่องทางนี้ช่องทางเดียวดังนั้น นะครับในขณะนี้เรายังไม่เปิดรับทำคดีให้กับใครนะครับเราจะมาไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับไปเรื่อยๆจนกว่านะครับเราจะสามารถเปิดช่องทางในการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนคนยากจนได้นะครับเมื่อไหร่และจะมีการแจ้งความคืบหน้าให้ทราบครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับคนไทยทั้งประเทศนะครับสวัสดีครับ